สวัสดี FC ช่อง YouTube รถเกี่ยวข้าวบ้านทุ่งใหญ่ครับแล้วก็เพจอู สอลุงเดินการช่างครับผม วันนี้ก็ เอาใจสาวกรถเล็กครับผมคลิปนี้ มากับเจ้ารถเกี่ยวคูโบต้า DC 68G ครับผม คันนี้ก็เข้ามาได้สักพักแล้วครับก็ให้ทางอู่ ปรับแต่งให้ นิดหน่อยครับผมคันนี้ ก็ที่เห็นด้านหน้าเลยก็จะเป็นงานเกลียวดันจากทางอู่ครับผม เกลียวดันงานสแตนเลสครับงานลูกเลสใบเลสครับผม ก็สเปคเดิมครับตัวใบหนามิลครึ่งครับตัวลูกหนามิลครึ่ง ตัวใบหนา3มิลครับผม แล้วก็เหรียญด้านข้างหนา6มิลครับ ก็ติดตั้งง่ายครับงานเกลียวดันก็ใส่แทนแกนเดิมได้เลยครับผม ยกลูกเก่าออกแล้วก็ใส่แกนเดิมที่มากับรถได้เลยครับ ใครสนอกสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม ช่วงนี้ก็เริ่มมีออเดอร์เข้ามาแล้วกับงานเกลียวดันครับ ตัวนี้ก็จะมากับชุดคอสปริงนะครับเหมือนเดิมครับ ชุดคอสปริงงานเกลียวดันครับผมลูกค้าก็ จะ สั่งพร้อมๆกันครับผม สำหรับเจ้าไหนที่ไม่ได้ใส่คอสปริงก็ใส่ได้นะครับเกลียวดันก็ใส่แทนลูกเดิมไปเลยครับเกลียวไปเลยปกติครับ เดี๋ยวพาไปชมนั่นครับคอสปริง งานเกลียวดันคอสปริงก็จะมี จัดส่งให้ลูกค้าเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็ สนใจก็สั่งจองกันเข้ามาได้ครับผมครับชุดคอสปริงครับ ไกลๆสั่งกันได้ครับผมจัดส่งให้ทั่วประเทศครับผม ส่งถึงหน้าบ้านครับ ช่วงนี้ก็ ค่าจัดส่งก็น่าจะ ยังไม่แน่ใจครับว่า <laughs> จะยังไงเพราะว่าค่าน้ำมันเนาะช่วงนี้ก็รู้กันครับ อะไรอะไรก็แพงขึ้นครับผม ตัวนี้ก็ จะมาพร้อมกับ ลูกค้าให้ทำตูดซิ่งครับ ตูดซิ่งครับเป็นงานสแตนเลสครับผม แล้วก็จะมี ชุดตะแกรงด้านในครับผมลูกค้าก็ ให้ทางอู่เปลี่ยนใหม่ครับชุดตะแกรง เราจะมีไล่ระบบให้ลูกค้าครับผมพวกท่อลำเลียงครับผมท่อลำเลียงก็เช็คให้ลูกค้าครับทุกอย่างครับเวลาลูกค้าไปหน้างาน ใช้งานจะได้ไม่มีปัญหาครับผม ใช้กันยาวๆครับ ก็ด้านหน้า ชุด ลูกสางด้านหน้าก็จะมีเป็นหนวดกุ้งใหม่ครับแล้วก็ เราหนวดกุ้งใหม่ครับผมแล้วก็เป็นงาน เกี่ยวกับสแตนเลสครับผม เดี๋ยวทีมงานกำลังจะเอารถไปส่งลูกค้าครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม inbox เข้ามาในเพจอู่แล้วก็คอมเมนต์มาในช่องทาง YouTube ก็ได้ครับผม ยังไงก็ ขอบพระคุณท่านลูกค้าที่ให้การติดตามนะครับให้คอมเมนต์กดติดตามช่องครับผม ทักทายกันเข้ามาได้ครับผม ก็ฝากติดตามเพจอู่ครับเพจอู่สอนรายการช่างครับผมทีมงานช่างอุ้ยแห่งจังหวัดอุบลราชธานีครับผม เดี๋ยวก็ทีมงานเอารถขึ้นเทรลเลอร์ครับไปส่งลูกค้าครับผม ก็คันนี้ก็มาไม่ไกลครับมาจากแถวอำเภอมหาชนะชัยครับ ก็ไม่ไกลมากครับผม ถ้าไม่ไกลมากก็ทีมงานก็ไปรับครับไปรับมาแล้วก็ ทำเสร็จก็เอาไปส่งครับผม โอเคครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามเพจอู่ครับเพื่อจะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆจากทางอู่ครับผม ยังไงก็ คลิปนี้ขอฝากไว้เป็นเท่านี้ครับผม เดี๋ยวให้ทีมงานเอารถไปส่งลูกค้าก่อนครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้กันครับผมจากทีมงานช่างอุ้ยอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ